ก็แค่คนมาจากสำนักงานใหญ่จะมาเป็นหัวหน้าฉันได้ยังไงนี่เศษวิโสมาจากไหนไม่ทราบ
อ้าวคุณคิวมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมก็โดนเตะออกจากกลุ่มไลน์มึงเหมือนกันนะสิ
อะไรนะ ฝีมือใคร
ไม่เอ็กจนไฟลุกทำมาจากแล้ว
อุ๊ย
นี่คุณเดินยังไงของคุณเนี่ย
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ระวังเองละค่ะ
เฮ้ย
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 ใครเตะผมออกจากกลุ่มไลน์
ฉันเอง
อ้าว คุณฝนคุณกลับมาได้ไง
ฉันก็ใช้ความสามารถของฉันเพื่อที่จะมาจัดการคุณไงล่ะ
ยินดีครับผมพร้อมเสมอ ว่าแต่คุณกลับมาก็สร้างเรื่องเลยนะ
แล้วจะทำไมจ๊ะ
ก็ไม่ทำไมหรอกแต่คุณกล้ามากนะที่เตะผมมาจากกลุ่มไลน์
มีปัญหาเหรอ แล้วกลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มของผู้บริหารทั้งนั้น ตำแหน่งระดับคุณอะไม่ควรอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยซ้ำ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าตำแหน่งของผมไม่ควรอยู่ในกลุ่มนั้น
ฉันไม่สนใจหรอกแล้ววันนี้ฉันก็ได้แจ้งกับทุกคนไว้แล้วด้วยว่าให้เปลี่ยนชื่อกับตำแหน่งตัวเอง ถ้าใครไม่เปลี่ยนฉันจะเตะออกจากกลุ่ม
นั่นมันหน้าที่ของ HR คุณไม่มีหน้าที่ในจุดนั้น
คุณอย่าลืมสิ ฉันเป็นผู้จัดการนะ HR ฉันใหญ่กว่าอีก
อ๋อ ก็เลยจะไล่ใครออกก็ได้ตามใจว่างั้นสิ
ใช่ และข้อกำหนดต่างๆในบริษัทฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจ ไม่ว่าใครก็คัดค้านไม่ได้ Understand?
แต่ ผมก็ยังเป็นหัวหน้าคุณ
ก็แค่คนมาจากสำนักงานใหญ่จะมาเป็นหัวหน้าฉันได้ยังไงนี่เศษวิโสมาจากไหนไม่ทราบ
ใครเตะฉันออกจากกลุ่ม อ้าวคุณคิวมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมก็โดนเตะออกจากกลุ่มไลน์มึงเหมือนกันนะสิ
อะไรนะ ฝีมือใคร
ฉันเองค่ะฝีมือฉันเองค่ะ
นี่เธอทำอะไรลงไป
ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวหนูเพิ่มคุณพัดเข้าไปในกลุ่มเร็วนี้เลยค่ะ
อันดับแรก เธอต้องรีบเพิ่มคุณคิวกลับเข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวนี้ถ้าเธอไม่อยากโดนไล่ออก
ค่ะ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
เมื่อกี้คุณคิวพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อ
ผมแค่เชอ
ผมพูดคนเดียวนะ
เพชรมีเป็นจี
ว่าแต่บ่ายนี้ผมฝากคุณจัดการเรื่องที่บริษัทด้วยนะ
พี่ไปโตเกียวเพื่อ
ไว้ใจได้เลยค่ะ
แต่ว่านาฬิกาเพราะกูใส่จีชาร์จพี่แม่งโคตร flex พี่แม่งโคตรฮอตน้องไม่เผ็ดพอพี่ก็โดนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครเนาะพาไปฮอตบ็อกแต่เธอไม่เอ็กจนไฟลุกทำมาจากแล้ว
อุ๊ย
นี่คุณเดินยังไงของคุณเนี่ย
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ระวังเองละค่ะ คุณคิวไปล้างก่อนได้ไหมคะ คราวนี้แหละ นายเสร็จฉันแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมา
ในไลน์ออฟฟิศคุยอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ขี้ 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 ฝีมือคุณใช่ไหมคุณฝน
เปล่าสักหน่อย มือลั่นเองหรือเปล่า
คุณคิว ทำไมคุณส่งรูปขี้ไปในกลุ่มอย่างนั้นอะ
คือผม
แล้วทำไมคุณไม่ยกเลิกข้อความ โอ้โห
แบบนี้ก็เอาออกจากกลุ่มได้แล้วละมั้ง อุ๊ย หรือว่าไล่ออกไปเลยดีไหมนะ